ลูกอายุ 10 ปีควรเริ่มเรียนภาษาอะไรถูกไหมจริงๆ ถ้าอยากแนะนำอ่ะให้ไปเรียน Scratch เพราะ Scratch เนี่ยของ CodeKids เนี่ยเราพาทำเกม เกมเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของฝั่งนี้ก็จะได้เรื่องของ Logic Design Coding ทำเสียงแล้วก็ Tester เรื่อง Debug แก้ bug อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากจะแบบเอ้ย Scratch มันเบาไป อ่ะจ้านี่ Python Python เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อทำ Data เนาะ Data หมายถึงข้อมูลการคาดการณ์ความน่าจะเป็นในอนาคตเนาะ แล้วทำไมต้องเรียน Python ล่ะทำไมไม่ไปภาษาอื่น จะพามาดูจ้ะ ถ้าอยากจะไปภาษาอื่นที่ไม่ใช่ Python นะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูเลยค่ะ Java ดูค่ะ ผลลัพธ์เหมือนกันนะคะ แต่วิธีการเขียนต่างกัน Java เขียน 18 บรรทัดนะคะ Python น่ะเขียนแค่ 4 บรรทัด เราจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าแต่ละภาษาเนี่ย ภาษา C เนาะเราก็จะเห็นว่า Python เนี่ยเขียนแค่บรรทัดเดียว Hello World แต่ถ้าเกิดภาษา C ต้องมีเปิดต้องมีปิดถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆอายุ 10 ปีเป็นต้นไปอะค่ะ ถ้าอยากจะเรียนจริง ๆ เลยนะ